แท้แดสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือเจ้าอะไร เจ้าหงส์เจ้าห่าน นกแก้วนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่านกแก้วนั่นเอง โอ้เราก็ไม่รู้เลยเนี่ยแล้วก็พูดมั่วซั่วไปนะครับ นี่เจ้านกแก้วสีชมพู เป็นไง นกแก้วก็จะมีไข่ด้วย ว้าวดูสิครับ จะมีไข่อยู่ สองฟองใส่ไข่เข้าไปแบบนี้นะครับ ทำการปิดฝาให้เรียบร้อย อย่างนี้ ปึ๊บหันหลังเปิดสวิตช์ ว้าว มีเพลงด้วยมีร้องเพลงด้วยเฮ้ย เอ้าไม่ออก ไข่แล้วเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่ง มาแล้ว นกแก้วออกลูกออกไข่นะครับ นี่ช้าง ออกไข่เห็นไหม นี่ elephant ไป แล้ว ต่อไปนี่ก็ crocodile โอ้สวยมากเลย ใช้กล้อง iPhone ไม่มีสั่นเลย ไปนี่ ม้าโพนี่ โพนี่ ต่อไปนี่ dolphin อ้าว dolphin ไม่มีฐานนะครับไม่เป็นไร Cow ก็คือวัวนั่นเอง นี่ dinosaur T-Rex แล้วก็ตัวสุดท้ายคือเจ้า zebra ม้าลาย โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย